ผมศาสนาจารย์สำรวย สิมศิริวัฒน์ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ ในวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าจากพระธรรมมาระโกบทที่ 10 ตั้งแต่ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 27 มีเศรษฐีคนหนึ่งมาหาพระเยซู เขาถามพระเยซูว่า ทำยังไงถึงจะรอดได้ แล้วหลังจากนั้น พระเยซูก็ได้ บอกเขาให้ทำตามบทบัญญัติต่างๆแต่เศรษฐีคนนี้ก็บอกว่าบทบัญญัติทั้งหมดเขาก็ทำได้ แต่พระเยซูก็ได้ตรัสกับเขาว่า ท่านยังขาดอยู่สิ่งหนึ่ง ก็คือจงไปขายสิ่งของที่ท่านมีอยู่ แล้วก็แจกจ่ายให้กับคนอนาถาแล้วก็ติดตามเรามา หลังจากนั้นเศรษฐีก็รู้สึกว่า จะเป็นทุกข์ออกไปด้วยความเศร้าใจ แล้วพระเยซูก็เลยอุปมาแล้วก็บอกกับเศรษฐีและบอกกับสาวกว่า คนมั่งคั่งหรือคนมั่งมีจะเข้าแผ่นดินของพระองค์ก็ยากจริงหนอ ตัวอุจจาระรูเข็ม ก็ดูเหมือนจะง่ายกว่า สาวกของพระเยซูก็เลยถามพระเยซูว่าแล้วทำยังไงถึงจะรอดได้ พระเยซูก็เลยตรัสว่า สิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงกระทำได้ หรือสิ่งที่ มนุษย์ ทำไม่ได้พระเจ้าทรงกระทำได้ หรือสิ่งที่เหลือกำลังของมนุษย์ พระเจ้าก็ทรงกระทำได้ ดังนั้นก็อยากจะแบ่งปันและแนะนำว่า จริงๆแล้วทุกคน ที่เป็นคนบาป ต้องการความรอด ต้องการชีวิตนิรันดร์ เพราะมีกษัตริย์หรือฮ่องเต้หลายองค์อยากจะมีชีวิตนิรันดร์ ฟาโรห์ก็อยากจะมีชีวิตตลอดไปพยายามที่จะทำทุกวิถีทางที่จะอยู่ในโลกนี้ แบบนิรันดร แต่ไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถที่จะมีชีวิตนิรันดร์ได้ ทุกคนจึงต้องการความรอดและการปลดปล่อย แต่ธรรมบัญญัติก็ไม่สามารถที่จะช่วยได้ เมื่อเศรษฐีคนนี้เขาพยายามที่จะทำตามบทบัญญัติเขาปฏิบัติได้ แต่ในขณะเดียวกันองค์พระเยซูบอกว่าท่านยังขาดอยู่สิ่งหนึ่ง คือขาดที่การที่จะดูแลเอาใจใส่คนยากจน ดูแลคนที่ต่ำต้อย ดูแลคนที่ ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ ท่านคงเข้าใจนะครับว่าบางครั้งเราก็ไม่อยากจะช่วยคนอื่น ไม่สามารถที่อยากจะไปทำในสิ่ง ที่คนอื่นทำ แต่บางครั้งตัวเองก็ทำไม่ได้ด้วย เขาจึงมีความทุกข์มีความเศร้าใจ ดังนั้นพระเยซูก็เลยอธิบาย ในสิ่ง เหล่านี้ว่าใช่ชีวิตนิรันดร์ ไม่มีใครที่จะรับได้ นอกจากพระเยซูเป็นผู้ประทานให้แล้วมนุษย์ก็เป็นผู้รับเอาเท่านั้น ดังนั้นก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า เราไม่สามารถที่จะ หาวิธีที่จะรับชีวิตนิรันดร์รับการอภัยบาปรับการยกโทษบาปด้วยวิธีของตัวเองหรือด้วยวิธีของมนุษย์ได้ จึงอยากจะบอกกับทุกท่านว่า เมื่อพระเจ้าได้ทรงส่งพระเยซู เข้ามาในโลกนี้ พระองค์กระทำในสิ่งที่ มนุษย์ทำไม่ได้ คือมนุษย์ไม่สามารถที่จะยอมตายเพื่อความบาปของใครได้ เขาอาจจะตายเสียชีวิตโดยวิธีต่างๆได้แต่เขาไม่สามารถที่จะตายเพื่อคนอื่น และแทนคนอื่นได้ แต่สำหรับ องค์พระผู้เป็นเจ้าที่ส่งพระบุตรของพระองค์มาคือพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงเข้ามาสิ้นพระชน เพื่อ มนุษย์ในโลกนี้ ดังนั้นองค์พระเยซูจึงตรัสว่าใช่ สิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ สิ่งที่ทรัพย์สมบัติ ไม่สามารถที่จะเอาไปแลกกับชีวิตนิรันดร์ได้นั้น มีผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถ ที่จะช่วยชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ได้ ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่า สิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเจ้าทรงกระทำได้ สิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้พระเยซูทรงกระทำได้ สิ่งที่มนุษย์ ทำไม่ได้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำได้ ดังนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราที่เราทำไม่ได้ ก็อยากจะ ให้ท่านได้รับกำลังและหนุนน้ำใจว่า ใช่ พระเยซูผู้เข้ามาช่วยเสริมกำลัง และท่านก็สามารถกระทำได้ ถ้อยคำของพระเจ้าผ่านอัครทูต บุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ชื่อว่าเปาโล ท่านได้หนุนใจบอกว่า ส่วนมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะกระทำได้ แต่พระเจ้าทำได้ทุกอย่างเปาโลจึงบอกว่า เราสามารถผจญทุกสิ่งได้ โดยพระเยซูเป็นผู้เสริมกำลัง ดังนั้นท่านสามารถที่จะเข้ามาสู่ชีวิตแห่งความรอดชีวิตนิรันดร์ได้ โดยพระเยซูเป็นผู้ เสริมกำลังท่านเท่านั้น ผมเชื่อว่า ทุกท่านสามารถที่จะ เข้ามา รับความรอดและรับชีวิตนิรันดร์ได้โดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของโลก สุดท้ายก็อยากจะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านครับ